นี่โอ้นั่นโอ้ทุกคนโอ้โอ้ว้าว เดี๋ยวลองเปลี่ยน skin กัน มันจะเป็น <laughs> อะไรทุกคน ตอนนี้รี บีไฮอยู่หลังมึง
ลิง
หนูโดนผม
มันอยู่หลังมึงอะกัน
ใหญ่น้อยมาก
ไปไหนมุกมุกไปไหนมุก
อืม ไปเอาโต๊ะคราฟที่ทิ้งไว้
โอ้ยจอม่วงโอ้ยจอม่วง
เดี๋ยวมึงแตกจะมามุกแล้วหนีมาดีกว่าพี่ก่อนจะวิ่งมาหาเรา
อะไรวะ โอ
มึงคิดว่ามัน
้ มันกี้
มึงคิดว่ามันไปหาใครวะ
มันกี้ใส่กูมันกี้ใส่กู
ไอ้มุกหาไปไหนวะ
ไปหา
เฮ้ยกัน
อะไร
มันเมื่อกี้ผมมาขวามือมันอยู่ตรงนั้นเลยนี่มันยืนอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้มันยืนตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
โอ้ช่างแม่ง ตามมาตามมาพี่ตามมา
วิเอ้ย โอ้
เราไปหามุกเราไปหามุกดีกว่าโอ้จอฟ้าจอฟ้าโอ้ช่างแม่งเลย
มุกอยู่ไหนอะมุกอ๋อมุกตาย
ตาย
เล่นเอาโดนเล่นไอ้เหี้ยมุกโดนเล่น
นี่
มุกเดินเล่นมุกโดนเล่น
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
นี่มุกชินแล้วเนี่ยมุกไม่กลัวนะมุกไม่กี้เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมุกมันชินแล้ว
โอ้ ไม่มันง่วง
กูอุตส่าห์จะอวย กูอุตส่าห์จะอวยแล้ว
ไม่มันง่วง หัวเราะแม่มึงไอ้สัตว์สมัยเปล่าไอ้เหี้ย ไม่ไอทีอยู่ก็ห้องปกครองอ่ะไง
อ๋อ
หัวเราะโอ้ยอ้วก เมาหัว ไม่เป็นไรกูเมาเหล้าไปกูเมาหัวกูไม่เป็นไรหรอกไม่หวั่น
คิดถึง ดี
กูชินแล้วเนี่ยเมาแค่นี้ชิวๆเนี่ยกูชินกับอาการเมา GTA แล้วมึงจำตอนมึงเมาใน GTA ได้ไหม
โตตักโตเซ
เหมือนใน Minecraft ไอ้เหี้ย
เฮ้ยส่งข้อกูหน่อยดิไปเลย
กลายเป็นควันเลย
กลับ เกิดใหม่โดยที่ไม่ต้องคิด รอยสายยี่นี่คืออะไรวะบอกกูที
กูวางเองไหมกูมัน creeper มันระเบิดใส่ ตามมาพี่เราจะไปนี่กันเราจะไป
เห็นไหม
ตามมาตามมา
กูนึกถึงไอ้แบงค์เลยว่ะมัน You are making much noise
อะไร อะไร โอ้จอเขียว
กูถึงไอ้แบงค์เลยว่ะแม่งเรื่องนี้วิชาออกเกมอะ
เอาดีเอฟซีไอ้เหี้ย
เคลื่อนย้ายทิศตาไอ้เหี้ย
ขึ้นจะติดตา เอาดีเอฟซี อุ้ยเน็ตหลุดเน็ตหลุดบ่อยมากเลยอ่ะโอ้ไอ้มุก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 ไอ้มุกมุกไอ้มุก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 
โอ้ยจอม่วงโอ้ย
อืม
ไม่ไม่ไม่นี่เรามุกเราจะไปเล่นกัน มาเมียว เล่นยาน่ะ
แป๊บนึงหนูอุ้ย หนูขอ
อย่าไปกลัวผีเว้ย
ไม่หนูรู้แล้วแต่ว่า
โคตรง่วงอะเสียงแบบ
หนูรู้แล้วแต่ว่าหนูเสพ
<laughs> เสียงแบบไม่ไหวแล้ว
เสียงมันเสียงมันคนจะเสพคนของขาด
โอ้ยจอโอ้ยจอเขียวโอ้ยจอเขียว โอ้ยเขียวโอ้ไม่เขียว มันเขียว
เลมอนโซดา
มันเลมอนโซดาเออใช่
โอ้น้ำเงินโอ้น้ำโอ้ยบูฮาวายโอ้
เออของกูเป็นสีเลมอนโซดาเลย
โอ้กูมาบูฮาวายอะพี่เนี่ยหลายรถเลย มุกเดินช้าเลยวะ เน็ตกากกระทรวงเนี่ย
แม่ ไม่ง่วง
เสียงใครเดินอะ
เรื่องของแม่งเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่สนจะข้าม
หน้าแดงหน้าแดงฮิสโตกฮิสโตกหน้าแดงฮิสโตก
จะข้ามเอาเฮ้ยเฮ้ยหมูเก็บเนื้อหมูอะ
โอ้หน้าแดงหน้าแดงโอ้หน้าแดงโอ้หน้าแดงฮิสโตกไอ้เหี้ยฮิสโตก
เอาไปเลย
โอ้ฮิสโตกแดกเน็ตกาก เฮ้ยพี่กูปล่อย
หัวเราะกู
ไม่สี
มันหัวเราะกู
มันหมูฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยจอแดงโอ้ยจอแดงโอ้ย
แกแน่ใจนะว่าแกจะทำอย่างนี้เออทำอย่างนี้แล้ว
จอแดง
อาตมาอยู่ทำเสียงแล้วโยมอยู่ทำเสียงยัง
หนูขอ
ไปกันดีกว่าอย่าไปกลัวผีเลย ปีเตอร์แดนแมน หนึ่ง เราจะตามล่อไปล่อไป
Be careful
กลัวทำไมมันตามมาตามมา
มึงอยู่ไหนวะ
มันก็แค่ผีมันก็แค่ผีป่าผีไม้อ้าว
นี่นี่กูอยู่นี่อยู่นี่กูอยู่นี่นี่นี่
หนึ่งดึงมุกก่อนหนึ่ง
ไม่นะ
เบล เบล
พี่ขอฝากก่อน
รีนมแม่งเลย
อะไรนะ
ผมฟังไม่ผิดหรอก
อุ้ยวัวอุ้ยวัวโอ้โหวัวสี่ตัวคิดสภาพเฟียครับมันเลยมึงห้าตัว
บอกเลยอ่ะ
มึง
ไอ้ซาซี มึงเคยเห็นซีไหม ซีเยเกอร์ถูกใจสิ่งนี้
พี่อยู่ตรงไหนอะ
มันไม่ได้มีแค่ห้าตัวมีหกตัวเลย
ถ้ามันในเพียครับยินที่กูมันอะไอ้แมว
ซีซานาเซีย
อ้าวหายไปเลยกันหมดอ้าวไปน้ำตกดิกูจะไปล่องแก่งเลย
ลาบัวอยู่
พี่อยู่ไหน
มึงล่องแก่งพี่
กูลาบัวอยู่ลาบัวลาบัว
เราลองหาแม่มึงอะสักหมัดไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ลากมุกมาดิไอ้มุกหายไปแล้ว
นี่กูโจงคอ เฮ้ยตรงนี้ล่องแก่งไม่ได้พี่มันไม่เหมาะพี่เออเราไปพี่ตรงนี้ได้ขึ้นเลย
นี่มันไม่ใช่น้ำนี่มันไม่ใช่น้ำตกนี่มันน้ำทะลัก
ไปพี่มาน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 ี่ เราจะมาหลัง
แดงเนี่ย
เราจะมาหลังนี้ เว้ยหน้าดำ เว้ยหน้ามืดวันหนึ่งนอนหลับไปเพียงพอ เฮ้ยมึงสงสัยป่าวว่าไอ้ดูไซเลนหายไปไหนแล้ววะ
<laughs>
เดินมันดกมาหลงป่าแน่เลยตรงนี้
มันเลยมันตามเราไม่ทัน
ไม่มันหลงป่าไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่อะไรไม่ได้ผมมีอะไรเลย โอ้ โอ้มันโอ้มันใช้ขาเรียกเงา
<laughs>
โอ้มึงตาย จะตายหาย
พ่อมึงก็พอกูเลยไอ้สัส
<laughs>
พ่อมึงก็พอกูเลยไอ้เหี้ย ไม่มันไม่ใช่อันนี้มันอีกอันนึงมันมีอีกอันนึงมันใหญ่กว่านี้ มันจะมีใหญ่กว่านี้พี่
ตัวเหี้ยอะไรว่ายน้ำเนี่ย
บัวว่ายน้ำเป็นหนังเสง ไปพี่เดี๋ยวขึ้นเรือกูมานะ ปล่อยให้มุกอยู่ตรงนี้ไปเดี๋ยวปล่อยให้ไม่
พูดเลยนะมุกบอกพูดเลยนะ <laughs> มุกบอกพูดเลยนะ
สกำบอ สกำบอไปเราขับเรือไปดีกว่าไป เราต้องอยู่กันมาละ
มุกมุกมุกขึ้นมาขึ้น
เอ้า
ตามกูไปตาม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 
เอ้า
มอนสเตอร์มอนสเตอร์ของเราโดนแล้ว
มึงคิดว่ามึงว่ายน้ำได้มึงก็แน่มึงเข้ามาไอ้สัตว์ เดี๋ยวหาแม่มึงเหี้ยสัตว์สมัยใบไอ้สัตว์เหี้ยเลย
ไซเลน ช่วยเดอะไซเลนจะเร็วมึงช่วยเดอะไซเลนเร็วกว่าเรือ
ไม่ ไม่มีอะไรเร็วกว่าครอบครัว
มันไม่ได้ มันไม่ได้เร็วกว่าเรือมันไม่ได้เร็วเพื่ออะไรเลย เราวิ่งตามมันเราก็เราวิ่งมันยังไม่ทันเลย
มันแค่วาร์ปได้ อืม
โอ้ยตกใจจังเลย เมื่อกี้แต่กู
หาถามว่าชีสกรรมบอ อยู่ไหนพี่อยู่ไหนวะอยู่ไหนถึงยังเออโอเคไปต่อต่อต่อ เดือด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  นั่นแต่ไซเลนก็ไม่น่าตื่นเต้นแล้วแบบพี่กูชินกับผีเหี้ยนี่แล้วอะเดี๋ยวพี่มิกไหม
โอ๊ย
กูว่าไม่จมน้ำเว้ย
พี่มันมีคู่ใหม่แล้ว
พี่
นะ
แล้วแต่ Mimic ไหม ไม่ Mimic กูชินละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบูฮาวายโอ้ย
รู้เออมี
บูฮาวาย
เออ
ไปนี่น้ำตก
นี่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  ไม่ใช่ไอสัตว์นี่น้ำทะลัก
ไม่ได้ไปบ้าน
เฮ้ยแต่ตรงนี้
โอ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
เปิด
นี่อะไรอ่ะ
ที่หนู
อุ้ย นี่มันสกาเกียร์ชัด
ที่
ไม่พี่มันคือเกาะสองเกาะที่ประจบกันพี่
ที่หนู
มันเป็นต้นไม้หลุดด้วยเอาต้นไม้
มันมีเกาะมันเป็นเกาะสองเกาะที่ประจบกันเว้ย
โอ้มึง
เกาะสองเกาะ
นี่มันสะพาน
เกาะสองเกาะ
แห่งดินแดนนี่หว่า
เกาะสองเกาะประจบกันมันจะกลายเป็นกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไอ้สะพานนี่มันเนี่ย
สะพานเดฟเฟสอะ
อันนี้อะไร
เราขึ้นน้ำไปไหม เดี๋ยวกูขึ้นน้ำไปดีกว่า
ขึ้นนะว่ามันไซเลนจะเอ๋มาดิ Stop that นะ Stop that นะ
จับกูจั บกูเครียดแม้ถ้ามันจับกูฆ่าไม่ว่าอะไรได้ไหมถ้ามันจับกูเคลี้ยงลงมาได้เฮียเลยนะ ถ้ามันจับกูเคลี้ยงลงมาแล้วมันก็ <laughs> ถ้ามันจับกูเคลี้ยงลงมาแล้วหัวเราะใส่นี่มันกูจะเฮี้ยมากเลยกูจะด่าไม่ได้ถึงเฮีย
Stop that Stop that บอกว่า Stop that
เอออาตมาหยุดแล้วโยมหยุดยัง แสดงจะอีตัวเอง โอ้ยอะไรเนี่ย อืม โอทีมีที่นาย ทุกคน
กุ๊กกุ๊ก
โอ้โหเฮีย
ไอ้เหี้ยแต่มึงเล่น The Siren นั่น The Siren แม่งไม่มีวันวิ่งตามมึงไม่มีวันไม่มีทางวิ่งตามมันได้หรอกกูบอกให้ กูกะ
อุ้ยมันเป็นร่องมันเป็นร่องเฮียอะไรไม่รู้อะมันเป็นร่องแบบร่องแบบร่องอะ
ลอง
ผี
มันคือเป็นอย่างเงี้ยมันคือมันเป็นอย่างเงี้ยพี่
ได้โปรด ได้โปรดเงียบด้วย เฮ้ยที่นี่โลกไม่ใช่ห้องสมุด เอ้ยพี่
อืม
มายืนนี่
ว่า
มายืนนี่ยืนนี่ยืนนี่ยืน
กันเนี่ย
เออเดี๋ยววิวสวยไหมวิวสวย
ไหนวะ
เนี่ยวิวโคตร
มึง กำลังขึ้น
แต่เออวิวสวยมาก เราทิปสั่งเป็นวิวสวยมากเลย ปล่อยมุกไป มุกแรกมุกดูวิวกัน ไอ้เหี้ย กูหมดไฟควยห้อยเลย ไอ้มุกไอ้คิดเป็นกูไหม เออไม่ลงไม่ลงไม่ลงไม่ไปวะ ไม่ไปวะ ไม่ไปวะไม่ไปวะไม่ไปวะ
เอาไปเร็ว เอา เอาไปโดดลงน้ำเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วเรือกูอะ <laughs> เรืออยู่ไหน
นั่นแหละเรือมึงอยู่ไหนเรือมึงอยู่ฝั่งนู้นไอ้เหี้ย เฮ้ยเรือต้อง ถ้าจะได้เฟียร์ขาวอะเซิร์ฟมันจะกระตุกเว้ย เฟียร์ขาวตอนนั้นเฮ้ยมันไม่มีตัวเชี่ยอะไรมาเรือตั้งแต่ปุ่ม ไม่มีตัวเชี่ยอะไรมาเรือแล้วจะได้พี่ระเบิดเลย กลางเรือเลยอ่ะ
อ้าวไอ้มึงอะ
เออช่างมันปล่อยไป
เพื่อนมาหากัน
ไหนวะ
ยินเสียงมึงดิ
ไหน
อ้าว ขึ้นเรือขึ้นเรือ อย่าทุบเรือกดค้างกดค้างกดค้าง
กดค้างกันกดค้างกัน
เออ
ไม่มีที่อยู่
ได้ไหม มันยากมากไหนวะไอ้เหี้ย เออ เออฉลาดดี เออ แล้วมึงไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยมึงเรามาฝั่งนี้ดิ
ฝั่งไหนอะ
ฝั่งขวาซ้ายเฮียอะไรสักอย่าง
ฝั่งซ้าย
แล้ว ซ้าย
สุดท้ายอะ
กูนึกว่าสุขนาตัดโลกไอ้เหี้ย
มูชิเกนเคย เรียบเลยเฮีย
เรียบ
เรียบเป็นหน้าเค้กเลยสัตว์
อืมเรามาหาเหี้ยอะไรทำอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่เราอยากเล่นเราจะเล่น The Backroom ไหม
Backroom อะ
อืม
Backroom ทำไมครับเนี่ยบ้าไปแล้ว
ใช่ The Backroom ไหมพี่ชาย เฮ้ยพี่มาอยู่บางแสนนะบางแสน นี่อะไรบางแสน
บางแสน ไปตัดมาจากโรเบโตคาร์ลอสป่ะ
กับโรบโตคาร์ลอส เดี๋ยวกูรู้เสาโซ
อ๋อมุกไปแล้ว
อะไรอะตัวอะไรอะโอ้ไปแล้วอะ
ไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวมันจริงๆจริงๆมันจริงๆเออใช่เฮ้ยพี่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่ายิ่งเกลียดยิ่งเจอยิ่งกลัวยิ่งเห็น เนี่ยแสดงว่าไอ้มุกมันเกลียดผีมันเกลียดผีกลัวผีมันเลยเห็นนะ
แต่มุกไม่สะทกสะท้านเลย มึงเรื่องความง่วง
ไม่ง่วงไม่ง่วงนอน
ง่วงไปเนี่ยสังเกตได้ไหมมันไม่กลัวเฮียอะไรเลย กูชอบสะกิดเอ๊ะ กัน
นี่อะไร
ทำไมมัน
อะไร อะไร
ตรงไปตรงไปตรงไป
เอ๊ะ
มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้มึง
เอ๊ะ
เมื่อกี้มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
มึงถอยไปดิ ใครไม่ซอยหลังกูวะไอ้เหี้ย
เกิดตัวนี้พอ
ใครมันซอยหลัง
เกิดตรงนี้พอดีไม่เป็นไรหรอก
พี่เมื่อกี้หนูโดนผีจับอีกแล้วอ่ะ
อืมเมื่อกี้เมื่อ3 นาทีที่แล้วก็ไม่ว่า
อืมแล้วมันก็ปล่อยอ่ะ
เอ๊ะ มุกอยู่ไหน
สายลิ้มฉันว่า
แล้วมุกอยู่ไหนวะ
จ้างมันเถอะปล่อยมันปล่อยมันเดินไป
มัน คือเอาวะ
มึงบีแคฟู
ปล่อยปล่อย ปล่อยมันตามเวรตามกรรม
มึงบีแคฟูกูแล้ว
เฮ้ยพี่ผมโดนจับตัวเมื่อกี้
บีแคฟูอะไม่ใช่
พูดเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่อง
อืมสู้เว้ยกำบอ เฮ้ยมึงไปไหนมึงมาดิเว้ยมึงไปมึงมาเว้ย
เออกูเมาเมาโอ้ยเมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมา
ไอ้ชีวิต
โอ้ยเมาเมาโอ้ย กูเมากูเมา กูเมา
ไอ้มึงเปรี้ยวไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาโอ้ย
ย เมาเว้ยเมาเมามาเดี๋ยวพี่มาเหรอวะพี่
ปล่อยกู อ่า
คนเมาสู้กัน <laughs> คนเมาสู้กัน
มีดคมกับมีดไม่คมเลย
เฮ้ยคุณทำเสียงมากเกินไป ไหนตัวมึงอยู่ไหนอะ <laughs> ช่วยกูด้วยพี่ช่วยกูด้วยพี่ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยพี่ช่วยกูด้วยโอ้ย ช่วยกูด้วยช่วยช่วย กูโดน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 
เออ
กูโดนหมูไล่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 
เออ เออ
พี่เบ้าพี่เบ้า
เออ
พี่เบ้ากูโดนหมูไล่พี่เบ้า กูโดนหมูไล่พี่ โดนหมูไล่พี่
เออ เอาอะไรเอาอะไรกลับมา
จิกเจี๊ยก ไปที่หายอะไร
มันตัดโค่นต้น โอ้ย อ๋อ
กลายเป็นผงเลย
อืม กลายเป็นปุ๋ย
กลาย
เหี้ยเอ้ยมันกำลังงงเอ้ยมันงงเว้ยกูทำอะไรอยู่มันงง
กลายเป็น ไหน
มันงงว่ากูทำอะไรอยู่มัน question mark กู
มันกำลังหาอยู่ กำลังหา
เอ้ยนี่ใหญ่อะ
ใหญ่
ไม่ได้ไม่มีเราเป็นห่วง ไม่มีดอกห่วงยางมีแต่ห่วงใย
ตัวมันก้างหน้าตบเดียวพี่ <laughs> ตัวมันก้างหน้าตบเดียวพี่ ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะแมปมันเล็กเกินเราไม่ชอบเราไปอยู่ใน hotel พี่เราลงโรงแรมอ่ะ
บาไปแล้ววันนี้เดี๋ยวใส่เลยโรงแรม
อืม
เฮ้ยมันจมน้ำตายแน่เลย เฮ้ยกูเมา
อืม
กูเมา เมาทะเลพี่ กู GTA อยู่นี่ ตอนนี้กู GTA แล้วกูมอง
มันรอแต่ล้อไงกูไม่เห็นมันโผล่มาสักทีนึง
กูเขียวไอ้กูเมาแล้วกูเขียวด้วยเอาเดี๋ยวกูติดสถานะเมาแล้วหน้าจอกูเขียวด้วยไอ้ชิบหายเลยเมากัญชา
ปากกูโดนแล้ว
นี้ ไปแล้วบ๊ายบายโชคดีนะ สู้ๆนะพี่
อ่า ตายเลย
ผมบล็อกให้เลยนะ
เสียงมันก็โผล่มาใส่ตูดกูเลยอ่ะ
อีขี้ก้าไงแบบ อีขี้ก้า เออเออ นี่ไงนี่ไงอ๋อ
โอ้บูฮาวายเลย
อืมอาโอเอออาโออาโอ
โอ้ย โอ้ยบูฮาวายโอ้ย
อาโออาโออาโอไงอาโอไง
โอ้ย อ๋อ
ชักดาบชักดาบ
มึงตัดคอกูขาดเลย
เฮ้ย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  หมูมันตีกูหมูตีกูหมูตีกู หมูเลยตีกูพี่หมูเลยตีกู หมู หมูตีกูพี่หมูตีกูช่วยกูด้วยพี่
ไม่รู้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวทั้งนั้นแหละ
หมู หมูตามกูมาแล้วพี่ช่วยกูด้วย
มันมีอะไรกันวะ
หมู
มีอะไรกัน
หมูตามกูมาแล้วพี่
โอ้ฮะฮะ อืมคนปนนี้อ่ะ
หมูตามกูมาแล้วพี่หมูช่วยกูด้วยพี่หมูไม่ไรกูเลยพี่ หมู เฮ้ย speedrun เหรอไอ้เหี้ยกูเป็นทีมพี่ เป็นทีม
ดี
ดื้อดื้อ ตามมาอยู่ป่าวะเออตามมาแล้วไม่ตามมาแล้ว ก็เหี้ย
มันต้องจะลานผ่านมึง
หมูตามกูอยู่ใช่ด้วยมันไม่ใช่วัวมันหมู
มันต้องจะลานผ่านมึง
ไปอะไปอะไปละ กูไม่อยู่ละ เขานี่สูงดี
ว่าปกป้อง
เขานี่สูงดี แต่ว่าโอ้กากกากโอ้กากกากตามมาไหนโอ้กากกากวัว
กัปตัน กัปตัน ลูก เฮ้ยถ้ากูขี่ม้าอยู่แล้วเดี๋ยวไซเลนมันมาหากูคิดว่าไงวะ แล้วถ้ากูขี่อูฐแล้วถ้ากูขี่อูฐแล้วเดี๋ยวไซเลนมาหากู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วโว้
โอ้ย jump scare มัน jump scare กูไอ้มุก jump scare กู
จะไม่แก
เดี๋ยวมุกมันเดี๋ยวกี้หน้าแดงๆหน้ามุกโผล่มันหน้าจอกูเลย ถอยถอยพี่ถอย มัน jump scare กูแล้วไอ้มุกมันส่ง jump scare หน้ากูรัว
กูขึ้นม้าก่อนนะ
ๆหน้ามันแดงๆโอ้ย
เดี๋ยวไหนวะ
โอ้ย แสบ แสบหูขี้หูด่า
ตอบแตดมันจะตอบแตดกูแล้ว มันอยู่ไหนวะ
กูเลาะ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 
มึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย อยู่บ้านไม่อยู่ ครับกูฆ่าวัวที่ตายไม่เป็น
เออขอให้ มันไปแดกมึงมุกขอให้มันไปแดกมึง
ทำไมวัวที่นี่มันฆ่าทีเดียวตายหมดเลยวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคอมันจะวิ่งมาสับคอมึง มันจะวิ่งมาสับคอกู
ไม่มีใครหากูเจอ
นี่ไง
ไม่มีใครหากูเจอ กูเนียนมาก
มึงก็อยู่ที่ที่กูอยู่อะไรพี่ กูเมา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 ผ่านกูเมาลูกกูผ่านพี่กูเมาลูกกูผ่านพี่กูเมาลูกกูผ่าน
ไม่มีใครหากูเจอเลย
เมาลูกกูผ่านพี่ กูผ่านโอ้โหกากกากกากโอ้ยโอ้
ไม่มีใครหากูเจอ ไม่มี
ระวังระวังระวังผีแดกนะพี่เลยเมื่อกี้ผีมันอยู่ข้างข้างต้นตะเคียนเนี่ย
มึงอยู่ไหนวะ
ผีมันอยู่ข้างข้างข้างต้นตะเคียนพี่
มึงสองคนอยู่ไหนกันก่อนเลย
กูอันนี้กูไม่มีอะไรทำจริงๆอะ โดนกูเคลียร์หลังแน่
เกาหลังให้เหรอ
แปะ
เกาหลัง
โดนเกาหลังไง ไอ้มุกมันจะไปฆ่ามุกทำไมวะมุก
มุกข้างมุก
อุ้ยมุก jump scare กูแล้วมุกเป็นมุกหน้าแดงแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยมุกมันยิ้มแฉ่งไอ้สัสมุกยิ้มแฉ่งไอ้เหี้ย
มันเล่นดนตรีให้กูฟังแล้วมันก็หัวเราะ
มันร้องลองดนตรีมันร้องไง
มึงเคยได้ยินเสียงคนล่าสังกะสีไหมสังกะสี
เออเดี๋ยวกูออกไปโหลดมาให้มึงมาดูมา เราจะอยู่ในโรงแรม โรงแรมเฮียน
โอ้ยไม่สะท้อน
โรง